เฮ้ย โอ้ย เอ้า เป้ากาก โอ้โอ้ เฮ้ย ไม่ตาย โห โดนทุกนัด แต่ไม่เคยตายนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bruno Game Casting ด้วยฮะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน Game Battery Online นะครับ กระตุกใช้ได้ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน โผล่มา โผล่มา ก็ จะโชว์ทักษะ sniper กันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเล่นกับบอท easy ครับ เพราะว่าบอทเป็นอะไรที่เล่นง่ายสุดแล้วในการอัดนะฮะ เฮ้ย อย่า อะไร ผมก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไร มากนะครับ เฮ้ย อยู่ไหน โอ้โห เกือบ ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากครับ ผมถึงได้เล่นบอท easy ฮะ และอีกอย่างฮะ เวลาอัดมันจะกระตุกฮะ ถ้าวืดๆไปมั่งก็ขออภัย แต่จริงๆก็แม่นอยู่นะ ใช้ได้อยู่ อันนี้คือยอตัวเองฮะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าผมเป็นยังไงก็ลองมาท้าผมได้ฮะ เฮ้ย เอ้ย เอา กำ เฮ้ย ฮาดิฮะ โอ้โห แหลกมากเลย เอาไม่เป็นไร จำใจ อะไร เอ้า ปิด Game พอดี มาอยู่กันอีกด่านนะ สำหรับ ก็ขออธิบายก่อน สำหรับ Game Battery Online นี่ก็เป็น Game FPS Modern Warfare นะฮะ ของค่าย GG นำเอามาเปิดนะครับ หมด สงสัยด่านนี้จะฆ่าไม่ได้ เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมนะครับ หมด เป็นเกมที่โอ้ยเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมละ สุดยอดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เชิดยังฆ่าไม่ได้เลยโอ้ย สงสัยจะไม่ได้ <laughs> ตอนนี้มาเป็นไก่ให้เขาฆ่า เอ้ยเล่นกับบอทนี่วะ สำหรับคลิปนี้ที่ทำออกมาก็ ทำออกมาให้ ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ ชีวิต เฮ้ย UAV นะฮะก็จะมีอุปกรณ์เสริมด้วยนี่ก็คือ UAV หรือเครื่องบินสอดแนมนะฮะ เอา โดนเพื่อนแย่งหมดเลย ไม่ไหวละกลดีกว่า จะเอ๊ะ ไม่มี อ้าว โถเพื่อนเพื่อนไม่คิดจะให้เราฆ่าเลยเพื่อน เพื่อนจะโหดไปไหม โหดไป ยิงก็ไม่ค่อยจะได้ ได้แล้วเย่เอ้า จบเกมอีกแล้ว กลับมาอยู่กับด่านนี้อีกครั้งอะ ก็ถ่ายมาได้ประมาณ5นาทีละเดี๋ยว การแคสก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนจะจบจนจะหมดเวลาเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะแนะนำเกมนี้ไปพลางๆนะว่ามีอะไรน่าเล่นยังไงตรงไหนอะไรแปลกๆฮ่าๆยิงไปก่อนเลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็น AT4 นะฮะ เป็นปืนต่อต้านรถถังหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งเป็นปืน เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ประจำการอยู่ในอิสราเอลนะฮะเอ้ยอย่าหลบดิ ฟัดรถจ้า เอา และที่เห็นระเบิดลงอยู่นั่นก็คือเป็น M777 หรือปืนใหญ่หวังผลระยะไกลนะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ น่าเล่นทีเดียวด้วยกราฟิกที่สวยฮะ คือถ้าปรับกากก็ยังสวยอยู่อะฮะ แล้วก็เป็นเกมแนวใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีในไทยนะฮะ เอ้ายิงไม่โดน นอนเลย ถึงกับนอนเลยอะบักอีกอะ เฮ้ย เจอแล้ว สังเกตบนแผนที่ดีก็จะมีจุดแดงขึ้นนะฮะนั่นก็คือศัตรูเราครับ ตายแกะไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย ยิงโดนไม่ตายปะโถ โอ้โห โอ้โห นี่มัน the fuck โอ้โห มา เอา ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ และนี่ก็เป็น skill พิเศษนะฮะ ก็คือ RPG 7 นั่นเองครับ เกือบ คืออย่างที่เห็นนะ มันจะมีการโจมตีระยะใกล้ ระยะใกล้ ระยะใกล้ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดให้ศัตรูวิ่งไปชิดตัวเราได้ มันก็จะอาจจะกระซวกเราได้ ต่อให้เป็นบอทนะฮะ เพราะบอทเกมนี้ไม่ได้โง่นะฮะ อยู่ไหนกันหมดเอ่ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ถึงกับนอน เอ้า ไม่โดน อยู่ไหน อยู่ไหน มา แน่จริงก็มา ยิงได้มั่วจริงๆ โอ้ย ตายเลย ก็สำหรับ Battery Online ก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Bruno Game Casting ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ